ไม่จำเป็น
หนูยกมือก่อนยกมือก่อนลูกเออยกมือก่อนว่าใครจะเลือกเพลงนี้
อ่ะใบตอง
หนึ่งคน
ยืนเลยก็ได้ลูกยืนเลย มาเลยมารวมกัน
น้องใบตองกับน้องโอปอ สองคน หมดแล้วนะ ต่อไปนะคะ แสงสุดท้ายของฝ่ายชายบ้างมีใครเลือกบ้างคะลุกขึ้นมาลูกลุกขึ้นมา
ยืนเลย
มายืนรวมกัน
ใบหม่อนจะร้องเพลงนี้หรือเปล่า
เป็นกลุ่มลูก
ลุกมาเลยแสงสุดท้ายฝ่ายหญิง
ยืนรวมกันเป็นกลุ่มนะคะ เป็นเพลงอะค่ะแยกเป็นเพลงไว้ลูก
โอม
ตกลงใบหม่อนร้องแสงสุดท้าย
ครับ
ต่อไปนะคะ
มีทั้งใบตองใบหม่อนแล้วก็ใบปอ ใบปอ
นักร้องบ้านนอก มีไหม
มามา
เออ ร้องน้อยก็ได้โชว์เยอะลูกนี่
เออ
<laughs> ปั่นกระแส
โอ้ยสี่คนเลยไม่น้อยแล้วเยอะเยอะกว่าแสงสุดท้ายแล้ว
เออ
สู้เขาสู้เขา
ต่อไปค่ะกลับมาทำไม ไม่มี
มีครับ
คนเดียวเลยโอ้โหร้องคนเดียว
มีมีมี
โซโล่ศิลปินเดี่ยว
เออ ศิลปินเดียว
ไอ้บอยแบนด์พวกนู้นเถอะไปนิดนึง
บอยแบนด์ เปลี่ยนจะเปลี่ยนใช่ไหมได้ได้ได้
เอามาเลยลูก ครับ
เออตัวเท่าๆกันดี
เออหน่วยก้านพอกัน
ต่อไปนะคะ ให้เร็วกว่านี้
มาแล้ว
มีไหม
เท่านี้ยังเร็วไม่
เออ
ให้เร็วกว่านี้
พอ
อาร์ตี้ไม่เปลี่ยนกลุ่มแน่ใช่ไหม
<laughs> ให้แมนกว่านี้
สามคนใช่ไหมลูก
เออชาวร็อก
มีใครบ้างถุงแป้งครีม
ไม่
ไมค์ ให้เร็วกว่านี้นะคะ
อ่ะทีมทีมนักร้องบ้านนอกเถอะไปอีกนิดนึงลูก
จับนิดนึง
โอเคค่ะ
ยืนยืนเป็น
ก้อนๆไว้
ยืนเป็นแถวอย่างเงี้ย
แถวตอนแถวตอน
เออ มันจะได้ไม่ไอ้นี่มาก
อ่ะเอิร์ธ กับกล้อง ฮะเผื่อลืมสองคนโอเค
อ่ะเผื่อลืมค่ะเผื่อลืม
เอิร์ธกล้อง
ต่อไป price tag ค่ะ มาพรึบ
มาอืม แต่ละคนเจ็บๆทั้งนั้น
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางไมค์ครีมถุงแป้งเถิบไปด้านนู้นถอยๆหน่อยอ่ะทีม
เธอ
เอ่อ price tag มามารูนี้เลยครับช่องนี้เลยครับ
รูนี้
เอาเอาไปคนละบรรทัดเลยนะ
ตึกตึกตึก่
นี
เป็นก้อนไว้ลูกเป็นก้อนไว้
ปาด price tag
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดคน price tag
สุดท้ายคือพูดไม่คิด ผู้หญิงร้องได้ไหม
อ่ะพูดไม่คิดมามาด้านนี้หน่อย ใบหม่อนใบตองโอปอเถอะไปใกล้ๆโก้หน่อยลูก
เขา คือมันเป็นคีย์ผู้ชายอะลูกผู้หญิงอาจจะลำบากหน่อยนะ
มันจะต่ำไปหรือมันจะสูงเกินนะลูก
เออเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้จับฉลากเลือกท่อนที่ตัวเองจะต้องร้อง ไม่ได้ให้เลือกเองนะคะหนูอาจจะไปเจอท่อนที่หนูร้องไม่ได้ไงเพราะว่ามันเป็นคีย์ผู้ชายอะลูก
ใช่
ให้เปลี่ยนใจเพลงครบหมดแล้วนะครับ
ครบหมดแล้วนะคะ
ไม่เปลี่ยนใจไหมลูก ไม่เปลี่ยนนะสู้นะ
อืม
เออ
อ่า
ตกลงตามนี้นะคะ
เขียนชื่อครบยัง
Price tag มีกี่คนเนี่ยสองสี่หกเจ็ด
Price Tag มีเนสกุ๊กไก่แนนปลาอ่ะข้างหลังเดินขึ้นมาหน่อยขอดูชื่อหน่อยครับ
นุกนิก
นุกนิก
มีน
มีนและก็พลอย Price Tag เจ็ดคนนะครับ หมดแล้วเนาะ
ร้องกันคนละพยางค์อ่ะ
<laughs> ยากนะ
ยาก
โอ้โห
อ่านั่งรวมกันไว้นะคะ นั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงครับ
เพลงของใครก็อยู่ในกลุ่มตัวเองค่ะ
อยู่ใน เพลงใครเพลงมันอ่ะใครจะไปห้องน้ำไหมตอนนี้
อะไรคะ
อะไร
ว่า มีค่ะ
ใครจับได้ก็
ซวยไป หรือหรือชอบฮะชอบ
อ่ะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวช่วงนี้ จะเข้าห้องน้ำใช่ไหม
เออใครจะไปเข้าห้องน้ำไปก่อน
ไม่เกินสามนาทีนะใครเข้ามาเราปิดห้องนะถ้าเกิดเกินสามนาทีไม่ต้องเข้าละ เฮ้มันไม่เกี่ยว
อ่าผู้ชายแถวหลังเดินไหมครับ
ไปวิ่ง
เอาเร็วครับขยับเร็วขยับเร็วกระฉับกระเฉงมาผู้ชาย
เอาละ ครบคู่ไหมเอาจับคู่ จับคู่
เอาจับคู่คนข้างหน้า
จับคู่คนข้างหน้าค่ะ
ยืนให้ตรงกับคนข้างหน้ายืนให้ตรงกัน
จับคู่ นี่คู่นี้
โอเค
นี่คู่นี้ นี่คู่นี้
อ่ะมีใครไม่มีคู่ไหม
นี่คู่นี้ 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 เออ
นี่คู่ใครอ่ะยืนซ้อนหน้าหลังไว้ครับหน้าหลังไว้จะได้รู้ว่าใคร ขาดคู่หรือเปล่า ขยับเข้ามาขยับเข้ามาขยับเข้ามา ขยับเข้ามาให้มันตรงตรงกัน
อ้าว ทีนี้คู่
ขาด
กระจายเต็มห้องลูกได้คู่แล้วจับคู่กันกระจายเต็มห้อง
อ่ะจับคู่กระจายครับกระจาย
กระจายเต็มห้องเลย อยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่ะกระจายหาที่อยู่เลยยืนยังไงไม่ให้เบียดคนอื่น
ข้างหน้าด้วยลูก ข้างหน้า
อ่ะไหนใครขาดคู่ มามานี่มานี่มาคู่กันตัวเอง
เออ มานี่เลย
โอเค
หนูจะเต้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
หนูอยู่ไหนลูกคู่หนูอยู่ไหน
นี่ฮะ อ่าหาที่ว่างเออกระจายกระจายไว้กระจายไว้กระจายไว้
โอเค กระจายมา
อย่าอย่ายืนอย่างนี้สิคะ
อ่าให้มีที่ให้มีที่กว้างๆพอ
อ่าเรายืนอย่างนี้ค่ะ
โพสไว้ผู้หญิงโพส
ผู้หญิงยืนแบบผู้หญิงนะคะผู้หญิงยืนผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงโพสไว้ผู้ชายโพส
อ่ายืนสวยค่ะ
อ่าโพสไว
ผู้หญิงยืนสวยค่ะยืนส้วยค่ะ
ผู้ชายโพส ท่าแบบไหนยืนเท่ๆให้ดูหล่อๆ
อ่า ยืนสวยค่ะสวยค่ะ เออยืน
อ่า
หันหน้าเข้าหากระจกหันหน้าเข้าหากระจกค่ะ
ผู้หญิงก็เอาให้เซ็กซี่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาในชีวิตเลยนะ
เดี๋ยวนะ ผู้หญิงอยู่ข้างไหนพี่ปุ้มผู้หญิงอยู่ข้างไหน
ผู้หญิงจะอยู่ฝั่งซ้ายผู้ชายฝั่งขวา
ข้างซ้ายครับซ้าย ผู้หญิงอยู่ซ้ายลูก
อ่า
ถูกแล้วถูกแล้ว
เริ่มต้นเราจะให้ผู้หญิงอยู่ซ้ายผู้ชายอยู่ขวา
เออ โอเค เดี๋ยวเราจะเต้นช้าก่อนคู่เต้นช้าก่อนนะคะ
นับช้าๆก่อนนะครับบีบช้าๆก่อน
นับช้าก่อนนะคะ พี่เอ็กคู่กับ พี่เอ็กคู่กับ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
เออ
ให้ดูไหมว่าต้องจับมือ
อ่ะโอเค
อ่าดูนะ
ดูตัวอย่างก่อนว่าเวลาเต้นคู่กันแล้วมันเป็นยังไง
เพลงมาค่ะ
โอ้ย
เพลงมาค่ะ
อ่ะเพลงมาครับขอ track ตั้งแต่ track แรกเหมือนเดิมครับ
ตบมือหน่อย
อ่ะดูนะนับช้าๆให้ดูก่อนนะครับช้าๆก่อนนะ
เอาเต็มเต็มนะเต็มเต็ม
Five, six, seven ช้าๆ
ช้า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 
one
สอง
two
แอด
เฮ้ย เฮ้ย อ่ามันจะเป็นประมาณนี้ อ่า บางคนบางคนเห็นไม่ชัดอีกทีหนึ่งช้าๆให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ่าช้าๆลองทำ
อ่ะอีกทีดูให้ชัดๆ
ลอง
ลองทำดู
นะครับ
ลอง
ลอง
หก
ทำดูด้วย
ทำตามดู
เจ็ด
ลองทำดูด้วย
แปด เออ อ่ะคราวนี้เรามาทำพร้อมกันช้าๆก่อน ห้า หก
ช้าๆนะลูกช้าๆแอด
เจ็ด แปดไปหนึ่งสอง
สองอ่ะ
สาม
ผู้หญิงหน้าด้วยค่ะหน้าหน้า
สี่ ห้า หกจับเจ็ดดึงแปดไปหนึ่งสองสามและสี่เออผู้ชายเอื้อมเข้าไป
และแปดแอด
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ห้าเต็มตัวนะครับ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หกจับมาดึงเฮ้ หนึ่งสองสามแอนสี่ อ่ะคราวนี้เราเร็ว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 จังหวะเร็ว อ่าขยับให้ทันนะพร้อมพร้อมไหม พร้อมยัง เตรียมตัวห้า หก ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ อ่ะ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 อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งผู้หญิงลงให้ตรงจังหวะนะไม่ตรงอาจจะโดนอันนี้ได้นะครับพร้อมอีกทีหนึ่งห้า หก ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ โอเค
นะคะทำไหมคะทำไหมคะ
อีกทีขออีกที ชัดๆอ่า
ขอตอนนี้ตอนนี้ acting นะคะขอผู้หญิงคือผู้หญิงนะคะผู้ชายคือเท่ๆผู้หญิงหน้า
อ่า ต้องเป็นผู้หญิงจริงๆนะครับ
สะโพก นะคะผู้หญิงจริงนะคะ ไม่งั้นเราจะจับมาทีละคู่นะคะ
ผู้ชายเราต้องนิ่งๆเท่ๆคูลๆไว้นะครับ
ผู้หญิงขอ acting ด้วยนะลูก
<laughs> พร้อมหรือยัง
ผู้หญิงขอ acting ด้วยนะคะอย่ายืนนี้สิคะอ่าเราเป็นผู้หญิง
เต็มตัว พร้อม ห้า
ขอ
หก
ผู้หญิงค่ะ
ห้าหกเจ็ดไป
ห้าหกจับเจ็ดและแปดเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ดีมาก
อ่ะอีกทีอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งห้าหก ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงค่ะ แปด หนึ่งสอง ดีมาก
่ ผู้หญิงนะครับบางคน ผู้ชายผู้ชายสับสนผู้ชายบางคนระวังนะเวลา ตบขาให้มันดูแบบว่าแข็งแรงอัดลงไปเลยอ่าผู้ชายในที่นี้หมายถึงคนที่เป็นรับบทเป็นผู้ชายนะครับอ่าส่วนคนที่รับบทเป็นผู้หญิงก็ให้มันดูแบบว่านุ่มนิ่มซอฟๆลงอ่ะ
ครับ
ขออีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมี สี่จังหวะสุดท้ายให้
ขอดูขอดู
พร้อม ห้า หก
acting นะคะ
ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งแปดไปหนึ่งสองสามสี่
สวยค่ะดีมาก ฮึ และแปดแอนหนึ่งสอง
โอเค อ่ะดู
เดี๋ยวนะผู้ชาย
ดู
ผู้ชายขอเปลี่ยน choreograph นิดนึง
ว่าไงครับ
ขอผู้ชายเปลี่ยน choreograph นิดนึง
อ่ะครับผม
มาเอ็ก
อ่ะครับ
ดูนะผู้ชายครูเป็ดเป็นผู้ชายนะลูกครูเป็ดเป็นผู้ชายนะ
อ่ะดูครูเป็ดนะครับสำหรับผู้ชาย
ห้าหกเจ็ดไป
ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้า โอ้
โอเคไหมคะ
จับ เดี๋ยวนะครับผู้ชายต้องจับยังไงครับ
จับจับจับดึงเลยค่ะนี่ค่ะ
อย่างนี้ขึ้นมาเลยนะ อันนี้จับด้วยความขยงหรือเปล่าครับ จับขึ้นมาเลยจับเฮ้ยขึ้นมานี่
ดึงขึ้นมา
แล้วผู้หญิงนะคะผู้หญิงเวลาขึ้นค่ะ
เวลาขึ้นขึ้นไงครับผู้หญิง
ผู้หญิงนั่งลงค่ะนั่งลงแล้วผู้หญิงนั่งลง
อ่าผู้หญิงนั่งลง
ผู้หญิงนั่งลง
เวลาขึ้นสะ
อ่าเวลาขึ้นขึ้นไง
สะโพกสะโพกขึ้นมาก่อนก้มตัวลง
อ่าเอาสะโพกให้
สะโพกขึ้นแอ
สูงกว่าหัวเอ
นสะโพกขึ้น
อ
โอเค
ก้นขึ้นก่อนหัวนะครับก้นขึ้นมาก่อน
ก้นขึ้นก่อนนะคะสวยๆนะคะขออีกทีนะคะนั่งลงค่ะ
อ่าอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งผู้หญิงทำอีกทีหนึ่ง
ห้า ห้านั่งลงค่ะผู้หญิง
ผู้หญิงนั่งลง
ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นขึ้นค่ะขึ้น
เอาก้นขึ้นหัวอย่าเพิ่งขึ้นก้นขึ้นมาก่อน้ก้นมาก่อนอีกหัวกดลงกดหัวลงกดหัวลงเอาก้นขึ้นมา
ขึ้นค่ะ เอ ย ช้อนหน่อย <laughs> โอเคอ่ะลองดู
อ่ะลองพร้อมกัน
ลองดู
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเตรียมตัว ห้า หก ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ฮือ
สวยไหมคะสวยไหมคะสวยค่ะ
จับไหมจับจับติดมือไหมจับให้ติดมือนะ
สวย
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ห้า หก
รุย
ห้าหกเจ็ด go สองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดโอเค
จับเลยจับเสื้อเลยจับเสื้อเลยจับเสื้อเลย
เออ อ่ะท่าสุดท้าย อ่ะ โอเค หลังจากดึงขึ้นมาดูนะครับหลังจากดึงหลังจากดึง ห้า
ดูนะเด็กๆเด็กๆดูลูก
อ่ะดึงขึ้นมาห้าหกเจ็ดแปดเสร็จปั๊บ
ตอนดึงนั่งลงตอนดึง
แอน เดิน
หนึ่งเดินวนกัน
หนึ่ง เดินสวนกันหนึ่ง
สองสามสี่ หยุดที่สี่อ่ะอีกที่หนึ่งห้า หก ห้าหกเจ็ดเดินหนึ่งสองสามสี่ โอเค
เดินฟรีสไตล์นะคะเดิน
แต่ผู้
เดิน
ฟรีสไตล์
หญิง
ผู้ชายเวลาเดินให้ดูเท่ๆไว้
ผู้หญิง
พับ พับแล้วหยุดขากว้างๆผู้หญิงเดินยังไงครับ
ผู้หญิง ผู้หญิงครับเวลาผู้หญิงเดินหนูดูลูกเดินหนึ่งสอง
บิดตูดเยอะๆบิดก้นเยอะๆอ่า
สามโพสสี่ นะฮะโพสด้วยค่ะโพสด้วยสี่
นั่นแหละนั่นแหละดีมาก
สะโพกไว้ค่ะสะโพกเร็วเร็วเอาใหม่
ที่หนึ่ง
เดินเดิน
ห้า
พร้อม
หก
โพสอะไรก็ได้ขอเป็นผู้หญิงผู้หญิงโพสผู้หญิงดูนะคะ
เตรียมตัว สามสี่
ห้า
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
หกเจ็ดแปดเดินหนึ่งสองสามโพสสี่
โอเค
โอเค
เดินให้เร็วเดินให้เร็วเดินให้เร็วอ่ะดูอีกทีหนึ่ง เตรียมตัวนะ พร้อม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามหยุดสี่
ห้าหกเจ็ดเดินหนึ่งสองสามสี่
ผู้
โอเค
ผู้ชายเวลาหยุด กระโดดกระทืบขาลงพื้นนิดนึงปุ้ม
หน้าหน้า
อ่านั่นแหละ
นั่นแหละ
อ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งพร้อม เตรียมตัวดึง ผู้หญิงนั่งพร้อม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดินไปหนึ่งสองสามโดดหยุด ดีมากอ่ะเอาตั้งแต่แรกถึงตรงนี้ตั้งแต่แรกพร้อม ห้า หก ห้าหกเจ็ดไป เฮ้ยเฮ้ยอ่ะอ่ะหนึ่งสองสามและสี่ดึงห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามหยุดสี่ โอเคอีกทีหนึ่งห้า หก
ห้า
ห้าหกเจ็ด go ห้าหกเจ็ด and แปดหนึ่งสองสามและสี่ดึงห้าหกเจ็ดเดิน
ห้าหกเจ็ดเดินหนึ่งสองหกสี่
สองสามหยุดสี่ เออ
ดีค่ะดีค่ะ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งห้าหกห้าหกเจ็ด go
ผู้หญิงไว้ค่ะพัก
สี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดเดิน
แอด ห้า หนึ่งสองสามพดสี่นั่นแหละ
เฮ้ย โอเค ดี
ผู้หญิงขอเยอะกว่านี้ได้ไหม ขอแบบเยอะๆได้ไหมเยอะๆเยอะๆ
อ่ะทีนี้เราอยากจะดูอยากจะดูบ้างอยากจะดูบ้างพร้อมขอดูเต็มๆเอา feel แบบเต็มที่ใครเป็นผู้หญิง feel ผู้หญิงออกมาเยอะๆใครเป็นผู้ชายเอาให้มันแข็งแรงจริงๆ
acting เยอะๆเยอะๆ
พร้อมระวัง โยกไว้ one two one two three ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดินไปหนึ่งสองสามหยุด
ขึ้นห้า เดิน
เออ เริ่มเห็นบางคนเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาเริ่มมา
inner เริ่มมาแล้ว
มานานแล้วเนี่ย
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ห้า หก ห้าหกเจ็ด go เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะห้าห้าหนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเดิน
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
นั่นแหละ
โอเค อ่ะเราอยากดูแบบเป็นคู่พิเศษพิเศษบ้างไหม
Show time show time
โชชา
Show time ตอนนี้ เดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่งรวมๆแล้วเราจะเลือกคู่ที่เราคิดว่า
ครับ เราขอปิดเพลงก่อนค่ะ ปิดเพลงก่อนค่ะ
ดีขึ้นมาโชว์เตรียมตัวพร้อม ห้า หก ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองหยุด โอเค ผมได้คู่หนึ่งแล้วผมได้คู่หนึ่งแล้ว
เอามา
ขอเชิญคู่นี้เลยครับคู่หน้าครับ น้องแปมกับน้องโซ่ครับเชิญครับ น้องแปมมาน้องโซ่ครับเชิญครับ อ่า
ฝั่งนี้นะคะพี่เอก
คู่นี้ผม เปียกได้ใครไหมครับ
มีครับมีครับ
ไหนครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
เอา
นี่ค่ะของคุณนี่ค่ะ
อ่าจับขึ้นมาจับขึ้นมา
คุณนี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอเต็มที่ค่ะ
คู่คู่คุณเจ๋งจริงไหม
อะไรนะคะ
คู่คุณเจ๋งจริงไหมมาเจอคู่นี้คู่นี้ผมนำเสนอเลย อ่ะขึ้นเลยครับคนนี้นี่หน้าเขามาก่อนเลยนะสวยหวานมาเชียวเป็นไหมครับ หมายถึงว่าเป็นผู้ชายไหมครับปกติแล้วเป็นนะครับโอเค
อันนี้เข้ากันเลยนะคะอันนี้ลูกเสือ
ทำไมครับ ลูกเสือ
อันนี้อันนี้แม่เสือค่ะ
แม่เสือ อ๋ออ่ะเราอยากดูสองคู่นี้เต้น อยากดูสองคู่นี้เต้น
ทีละคู่ได้ไหมคะ
ทำไมครับ
<laughs> ทีละคู่ดีกว่าค่ะ
อ่ะ อ่าโอเคโอเคงั้นเอาคู่ผมก่อนแล้วกันคู่ผมก่อนแล้วกันอ่า
อ่ะได้เอาคู่ปุ้มก่อนค่ะคู่ปุ้มก่อนค่ะ
อ่าโอเคให้ให้เกียรติผู้หญิงกระโปรงแดง
ได้ค่ะ
อ่าโอเคพร้อมเตรียมตัว หันหน้ามาแล้วเต้นปกติ
ผู้หญิงค่ะผู้หญิง
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามเออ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 อ่ะเออเฮ้ย
เอ็นเอ็นหนึ่ง เอ็นเฮ้ย
เฮ้ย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 ฮ่า
โอ้
โอ
ย
้เอาไงเอาไง เป็นไงเป็นไง อ่ะเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้ก่อนรออยู่ตรงนี้ก่อน อ่ะคุณที่เตรียมตัว ไหวไหมห้า หก ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออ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 ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
โอ้
โอ้โห
ยเป็นไงฮะ เป็นไงฮะ
ต้องยอมให้จริงๆต้องยอมให้จริงๆใช้ได้นี่ก็ไม่แพ้นะใช้ได้
เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเค
อ่าขอดูรวมอีกทีหนึ่งรวมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะคัดคนขึ้นมาอีกสักทีหนึ่งเตรียมตัวห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ โอ้ ได้ไหมคุณเอกได้ไหมครับคุณเอก
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้ใครครับ
นี่ครับคู่นี้ครับคู่นี้ครับนี่ครับนี่ครับ
ไหนครับ โอ้
ดู ดูชุดก็รู้แล้วครับ
ครูเป็ดได้ไหมครับไม่ได้ครับผมได้ครับคู่นี้เลยครับ
ดูชุดก็รู้แล้วครับ
น้องถ้วยถังกะละมังหม้อบวกกับ น้องไหนครับเนี่ยอ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาคู่นี้ อ่าคู่นี้ผู้ชายเขาแมนมากอ่ะขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ อ่าตบมือดีมากหน่วยกล้าอายของเรานะครับ เต็มที่หนึ่งรอบจัดหนัก ห้า หก ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง